สวัสดีครับผม สวัสดีครับชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับ
โอ้ไม่ได้อะ ไม่เดียว
วันนี้ ขุดขุดหลัก ขุดหลักเตรียม เตรียมเช็คครับว่าที่หลักเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝังไว้ปีนึงนะครับ ผุก่อนอะไรแค่ไหนนะครับเอ่อ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ ใส่ แค่นั้นเหรอถึงแล้วเหรอนะ
อืม
โอ้ไอ้หนูเอามือออกมา
ไหน
ถ่ายมือออกมาลูก จะได้ดูว่าเราจะใส่ โซ่ขนาดไหนดีครับ
หลัก
มือ มือ มือเดี๋ยวโดนพี่สามเดี๋ยวโดนเสียมพี่สาม
ไป
เอามือออกมาลูก
ไป ไปเบนเมื่อ
มาลงมาลงมาลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลยเราอะ เออ ให้เราเดินเล่นอยู่ใกล้เขานี่ก็วุ่นวายพอละมามามาอย่ามาทางพ่อมางั้นนะ อย่ามาทางพ่อมาเลยวะ สามได้ขุดงั้นนะมา <laughs> ยังยังยัง ยัง
เบนไหม
มาเร็ว มาเร็วถ่ายมา มาเร็ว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 
ไป เห็นไหม
มาเร็วมานี่ เดี๋ยวก็โดนตีอ่ะมาตี
ไป ไป
เหยียบมา
ไป
เหยียบมา
ไป
ไม่เหยียบก็ไม่เหยียบอ่ะไม่เหยียบพ่อมาแล้ว ต่อหม้อเราได้อยู่
ไป
เหล็กครึ่งนิ้วไงขนาดเนี้ย หกหุน
เนี่ย
นิ้ว
เหล็กใหญ่อะเหล็กอะไรไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
<laughs> ขนาดแล้วนะ
ไม่
หลบตามมาเดี๋ยวโดนตีน เดี๋ยวโดนตีน
เอา ถูกไหมฮะ
ทำไมหลักหนูจะไม่ให้ใครอยู่ไง <laughs> มันไม่ทันนะดิลูกพอไม่มีตังค์อะดิ หาย
ถูกหวยสิบเจ็ดแต่ไปเอาเลยรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
พอมีสักห้าหกแสนพอจะ มันตับว่ะ
เข้าโรงเรียนไปเข้าโรงเรียนก่อน
อืมเข้าโรงเรียนก่อนลูกไป เข้าโรงเรียนก่อน
รู้ว่าห่วงรักอะอย่าไปไป เดี๋ยวฮะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ถามทำก่อนลูก
ปกติใช้ได้ไหมครับ
อืม ก็เดี๋ยว ตัดโซ่ ตัดโซ่ตัดตัวยู จะยาวไปดิ ยาวไหมลูกถามยาวไหมเนี่ย หลักอะของเขาทำแค่นี้เองเนี่ยที่เขาพูดของเขาอะ ของเราเนี่ยยาว ของเรายาวยาวน่าจะยาวเส้นท่อนนู้นอะ กบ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 ปิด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 
ลงนี้ แล้วลงนี้
ปลดโซ่ขี่ได้เลย ขี่ง่ายขี่ได้รู้จักภาษาเดี๋ยวนี้เอาเรียบร้อย ไม่เคยขับใครอะวันนั้นวิ่งขับเขาอย่างก็อะไรเลยอะ
เดินมาใหม่หันตูดมาใหม่เอ๊ะ บับ จำเป็นได้เลยได้สองหลักเลยเนี่ย
อืม
มันนี่อย่างเดียวเลย
เฮ้ย เอ่อปูนแค่สามร้อยเองค่าปูนอะ กระบะเดียว
ไอ้ปูนไม่เท่าไหร่ละ มันไม่โดนนี่เด็
<laughs> สองหลักอะ ปูนกระบะเดียวเอง
นี่ไอ้อันนี้ต้องอยู่นี่เลยหลัก
อืม
ไอ้ตัวนั้นต้องงอนโซ่ อยู่นี่หน่อยเดี๋ยว
แดดหน่อยก็ไม่เป็นไรละ
ต้องซื้อผัง
ดีก็ไม่ไม่มีเลย
ต้องซื้อผัก
เออ